สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ จี จี คลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย วันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม ก็จะเป็นหวยฮานอยสูตรสามตัวเด่นนะ แล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะ เมื่อวานนี้ผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะ เมื่อวานนี้เข้าทั้งลาวแล้วก็ฮานอยเลยนะ เมื่อวานนี้เข้าตั้งสามนอยเลยนะ เมื่อวานนี้วันที่สิบหก หวยฮานอยพิเศษนะ ผลที่ออกนะครับ เก้าสองศูนย์สองแปด ผมให้สองให้หนึ่งให้เก้านะ สองมานะสูตรตัวเด่นนะ สูตรตัวเจาะนี่ศูนย์มาเป็นตัวเน้นด้วย สองศูนย์นะ อืม เสียดายไม่มีแปดเนาะ สูตรตัวเจาะไม่มีแปด เสียดายจริงๆ สำหรับฮานอยปกติ ปกตินะครับ ผลที่ออกนะ หนึ่งสองแปดแปดเก้า ผมได้สองได้หนึ่งได้เก้านะครับนะ เอาสองกับหนึ่งเป็นตัวเด่นนะ สองมา สองมาแปดมานะ สูตรตัวเด่นสองมา สูตรตัวเจาะแปดมาเข้าสองแปด สูตรตัวเด่นนี่เก้ามาด้วยนะ เก้าตัวรองนะ แปดกับแปดเก้านะ มาบนล่างเลยนะ สำหรับ วี ไอ พี นะครับผม วี ไอ พี นี่สามเก้าสามหกเก้า ผมได้สองได้หนึ่งได้เก้าเนาะ เก้ามานะทุกคนนะ เป็นตัวรองเก้ามา เก้ามาหกมานะ หกเก้า เสียดายไม่มีสามเลยเนาะ อืม ขาดสาม ถ้าสามมาเนี่ยจะเป็นอะไรที่สวยงาม สำหรับเม็ดเดียวนะครับผมนะ เม็ดเดียวเมื่อวานนี้ผมให้สองนะ โอ้โห เมื่อวานนี้สองมาสองพิเศษนะ ออกมาสองพิเศษออกมาสองแปดกับสองศูนย์ ปกติออกมาสองแปดนะ สามเด้งเลยพี่เมื่อวานนี้นะ สองมาสามเด้งเลยนะก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ ก็มาตามลุ้นของวันนี้กันต่อนะครับนะ วันนี้ผมเขียนไว้ให้แล้ว วันนี้ผมก็จะไปให้ไวเลยนะวันนี้นะ ผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พิเศษ พิเศษนะครับ วันนี้ก็ได้ห้าศูนย์แปดนะครับนะ เอาห้ากับแปดนะ เอาห้ากับแปดเป็นตัวเด่นนะ มาจากคู่ที่ศูนย์ มาจากคู่กับศูนย์ สาม หนึ่ง สองได้เลยนะ พิเศษนะ เอา เอาห้ากับแปดนะ เป็นตัวเด่นนะ ศูนย์เป็นตัวรอง มาจากคู่กับสามหนึ่ง สามหนึ่งสองศูนย์เนาะ อ่ะ พิเศษนะครับนะ น้อยแรกนะ น้อยแรกนะครับ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นปกติ ปกตินะครับ ก็เหมือนกันเลย ห้าศูนย์แปด นะ มีมาแน่นอน ห้าศูนย์แปด เอาเอา ห้า กับ แปด เป็นตัวเด่น มาจับคู่กับ ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ แล้วกันนะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ นะครับนะ ขอให้มีขอให้มา วันนี้ผมได้ ห้าศูนย์แปด นะ ก็คิดว่าน่าจะมาแหละวันนี้ มาอีกแน่นอน อ่ะเรียบร้อยเนาะฮานอยปกตินะ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ก็เหมือนกันเลย ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด เอา ห้า กับ แปด เป็นตัวเด่น จับคู่กับ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า เก้า มาฮะ เอามาจับคู่กับ ศูนย์ สอง สี่ เก้า ได้เลยนะครับนะ หรือว่าพี่ๆชอบศูนย์ก็เอาศูนย์ไปเลยนะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า นะ สำหรับแนวทางนะครับผมนะ สาม ตัวเด่น สาม ฮานอยนะ ก็ จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเม็ดเดียว เม็ดเดียววันนี้ผมให้ห้านะทุกคนนะ ผมคิดว่าจะมี ผมผมคิดว่าต้องมีห้ามานะวันนี้ ห้านะทุกคน ตัวเน้นก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ ห้าศูนย์ นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ นะครับ อ่ะก็สามฮานอย วันนี้ก็ขอให้มีมา ขอให้มีห้ามาละกันนะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ